ค่ายจัดการด่วน ฟรีน สโรชา โดนลุกล้ำความเป็นส่วนตัว เป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงข้ามคืนหลังกรณีมีการแชร์คลิปที่เป็นการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของบุคคลอื่น และอ้างว่าเป็นไอดอลสาว ฟรีน สโรชา จากซีรีส์ LG ชื่อดัง ทฤษฎีสีชมพู แพร่กระจายไปทั่วโลกโซเชียล โดยบุคคลดังกล่าวได้มีการไปดักซุ่มรอบบริเวณที่พักส่วนตัว และนำภาพและคลิปไปเสนอขายทำให้แฟนๆทั่วโลกต่างเรียกร้องให้ค่ายต้นสังกัด ออกโรงจัดการกับผู้สร้างข่าวเสื่อมเสีย และลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของศิลปิน ล่าสุดทางด้านต้นสังกัด Idol Factory ได้แถลงการเตรียมดำเนินการแล้ว